ไงฉันวิกกี้ ฉันอยู่กับคุณแม่และพ่อเลี้ยง ฉันมีน้องสาว3 คน มันคือฝันร้ายชัดๆ พวกเธอกลั่นแกล้งและสั่งให้ฉันเล่นด้วยอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่งคนที่ชอบก็สนใจฉัน ออสตินคือหนุ่มหล่อที่สุดในโรงเรียน นึกภาพดูนะคะ เขาชวนฉันเดท ฉันดีใจสุดๆเลย จนแม่โทรมาหาฉัน ท่านกับพ่อเลี้ยงโดนเรียกไปทำงานด่วน และท่านก็วานให้ฉันดูแลน้องให้ ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไง ให้ปฏิเสธออสตินเหรอ ฝันไปเถอะ ฉันคิดอะไรออกและชวนออสตินมาบ้าน หลังแม่กับพ่อเลี้ยงไป ฉันก็เตรียมมื้อค่ำแสนโรแมนติก เหล่าน้องสาวของฉันเอาแต่มากวนเสมอ อเล็กซ่านี่น่ารำคาญเป็นพิเศษ เธอคือลูกคนรองจากฉัน ชอบคิดไอเดียกลั่นแกล้งทั้งหลายเป็นพิเศษเลย ฉันไล่พวกเธอขึ้นห้องนอนแล้วบอกให้นั่งนิ่งๆ และฉันออสตินเข้ามา เรานั่งในห้องนั่งเล่นแล้วรอให้มื้อค่ำอุ่นเสร็จ ทันใดนั้นฉันก็ได้กลิ่นไม่ไหม้ฉันวิ่งไปที่ห้องครัวและไม่อยากเชื่อตาตัวเองเลย อาหารไหม้เกรียมจนกรอบ ฉันต้องตั้งไฟแรงไปแน่เลยอะทั้งที่ชัวร์แล้วว่าไฟเบาแล้วนะ ออสตินบอกว่าไม่ซีเรียสแนะนำให้เราสั่งพิซซ่ามากิน ระหว่างรอพนักงานมาส่งเฮลิคอปเตอร์บังคับก็บินเข้ามาในห้องนั่งเล่น พอฉันรู้ตัวอีกที มันก็ทิ้งสีแห้งๆใส่ออสติน โถเอ้ย ฉันผวาเลย ฉันขอโทษเขา แล้วก็พาเขาไปที่ห้องน้ำแล้วเดินไปหาน้องสาวที่โถงทางเดิน ฉันเห็นอเล็กซ่ายืนยิ้มร้ายอยู่ อาหารที่ไหม้ต้องเป็นฝีมือเธอแน่ พนักงานส่งอาหารมากดกริ่ง ฉันวางพิซซ่าในห้องนั่งเล่น แล้วเดินไปเช็คออสตินหน่อย เขาเช็ดเสื้อยืดแล้วและเกือบจะไม่เหลือคราบ แต่ว่าพอเรากลับมาที่ห้องนั่งเล่น พิซซ่ามันก็หายไป ฉันเดือดมาก แล้วก็ต้องขอโทษออสตินอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปที่ห้องของน้องสาว อเล็กซ่ากำลังกินพิซซ่าใหญ่เลย เธอเอาไปแบ่งน้องสาวอีกคนด้วย นี่เธอทำเกินไปแล้วนะ ฉันแย่งชิ้นที่เหลือคืนมาแล้วก็เอาไปให้ออสติน เราเปิดทีวีและกำลังดูหนังกัน จู่ๆเคที่ก็เข้ามาในห้องนั่งเล่นขอให้พาไปเข้าห้องน้ำหน่อย หนูกลัว หนูไม่กล้าไปคนเดียวมันมืดมากๆเลย ฉันอยากจะจมหายไปกับพื้น ฉันลุกพรวดจากโซฟาแล้วลากเธอไปห้องน้ำพอกลับมาออสตินก็เตรียมกลับแล้ว ฉันเห็นเธอธุระเยอะมากเลย ฉันไม่อยากขัดเธอหรอกนะ หลังจากเขากลับไปฉันก็เกือบร้องไห้ มันไม่แฟร์เลย ฉันระเบิดใส่น้องสาวเลยค่ะ และในตอนนั้นเองแม่กับพ่อเลี้ยงก็กลับมา แม่ด่าฉันที่ตวาดน้องสาว ฉันอยากจะเถียงแม่กลับนะ แต่ว่าจู่ๆอเล็กซ่าก็ปากสว่างขึ้นมา แฟนของวิกกี้มานี่ค่ะ แม่โกรธขึ้นมาเลย ดูแลน้องสาวแบบนี้เหรอ กล้าชวนแฟนมาบ้านแทนที่จะดูแลน้องได้ยังไงกัน เราทะเลาะกันและฉันก็วิ่งขึ้นห้อง ฉันทิ้งตัวลงเตียงต่อยหมอนแล้วก็ร้องไห้โฮเลย ฉันอยากจะเรียนจบให้มันเร็วๆ และย้ายออกจากบ้านแห่งซวยนี่ วันรุ่งขึ้นฉันก็ต้องเจอเซอร์ไพรส์ที่มันเลวร้าย แม่กับพ่อเลี้ยงทำงานในบริษัทเดียวกัน พวกท่านไปทริปธุรกิจกัน และฉันต้องดูแลน้องสาวอีกครั้ง ฉันเบื่อมากๆ ก็เลยสั่งให้พ่อแม่จ้างพี่เลี้ยงมา ลูกก็รู้นี่ว่าเราไม่มีเงินจ้าง ได้เวลาหัดรับผิดชอบบ้างแล้วล่ะ ฉันเกือบจะครวญเลยค่ะ นี่มันความรับผิดชอบที่ใหญ่เกินไปแล้วนะ และฉันก็กำลังจะเสียสติ ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากตกลง ฉันอารมณ์แย่มากๆและทุกอย่างที่โรงเรียนก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่มีเนิร์ดคนหนึ่งเอาแต่คอยตามฉันเขาชื่อว่ามาตินและเขาชอบฉันเขาน่าเกลียดมากๆแต่งตัวตลกสุดๆและทุกคนก็หัวเราะเยาะเขาปกติฉันเมินเขานะแต่ว่าวันนี้ฉันอดไม่ไหวจริงๆออสตินได้ยินเราและตัดสินใจทำให้ฉันยิ้มเขากำลังจะไปคาเฟ่เย็นนั้นพร้อมกับเพื่อนๆและเขาก็ชวนฉันไปด้วยฉันอยากไปมากเลยพวกหนุ่มเท่ก็ไปด้วยแต่ว่าน้องสาวของฉันล่ะหลังเลิกเรียนฉันนั่งอยู่ข้างตึกเรียนครุ่นคิดอยู่ทันใดนั้นมาตินก็เข้ามาหาฉันเขาไม่โกรธเลยที่ฉันตวาดใส่เมื่อเช้านี้ทำไมเธอเศร้าจังฉันอยากจะไล่ตะเพิดเขาให้พ้นแต่ว่าฉันก็คิดไอเดียได้ฉันยิ้มหวานเสน่ห์ใส่เขาหน่อยๆแล้วก็เล่าเรื่องน้องสาวให้เขาได้ฟังนายช่วยดูแลพวกเธอระหว่างที่ฉันไปคาเฟ่ได้ไหมอ่ะบอกหน่อยคนปกติที่ไหนเขาจะตกลงไม่มีทางหรอกแต่ว่ามาตินละลายเมื่อฉันยิ้มให้แล้วก็พยักหน้าโง่จริงๆเลยพอฉันถึงบ้านก็บอกว่าต้องดูแลพวกเธอยังไงพออเล็กซ่าได้ยินว่าฉันจะไปคาเฟ่เธอก็เริ่มงอแงและขอไปด้วยฉันเหนื่อยเต็มทีแล้วพยายามจะใจเย็นๆแล้วก็ออกมาคาเฟ่มันสุดยอดไปเลยค่ะพวกเราสนุกมากๆออสตินนั่งข้างฉันคอยยิงมุกแล้วก็ชมฉันอยู่เรื่อยๆผ่านไปพักหนึ่งมาตินกับน้องสาวฉันก็เดินเข้ามาโถ่เอ้ยมาทำไมเนี่ยยายพวกน้องสาวตัวแสบนั่งลงที่โต๊ะและสั่งบางอย่างไม่ใช่ฉันคนเดียวที่เห็นพวกเธอพวกเขาเริ่มหัวเราะเสียงดังกันและเริ่มล้อเลียนมาตินทันที วิกกี้ข้างๆเขานั่นน้องเธอใช่ไหมโถ่เอ้ยเขาเจอเคที่ที่บ้านเลยจำได้ความสนใจของทุกคนพุ่งมาที่ฉันทันทีเธอเป็นเพื่อนกับเจ้าเนิร์ดเหรอฉันเกรงขำและบอกว่าออสตินรับจ็อบเสริมเป็นพี่เลี้ยงเด็กหลังจากนั้นพวกเขาก็หัวเราะเสียงดังขึ้นล้อเลียนเขาแล้วก็คิดชื่อเล่นเจ็บแสบให้ฉันนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยเย็นนั้นพังย่อยยับหลังเราออกมาจากคาเฟ่ออสตินก็อาสาไปส่งบ้านมาตินกับน้องสาวก็เดินตามมาพวกเธอเสียงดังมากและน้องสาวคนเล็กก็ร้องไห้ฉันอายเพราะว่าพวกเธอออสตินจะคิดยังไงเนี่ยเขาจูบลาฉันหวังว่าคราวหน้าเราคงจะได้ไปเดทกันโดยที่ไม่มีน้องสาวเธอนะหลังออสตินไปฉันก็เหวี่ยงใส่มาตินทำไมเขาถึงได้มาคาเฟ่นะเขาบอกว่าน้องสาวของฉันอยากมาด้วยจริงๆเธอใจดีกับน้องหน่อยสิพวกเขายังเด็กนะมาตินทำฉันหงุดหงิดและฉันก็รีบไล่เขากลับบ้านฉันพาน้องสาวฉันเข้านอนและกำลังจะทำสมาธิเพื่อสงบใจสักหน่อยฉันนั่งลงบนพรมหลับตาลงและเตรียมผ่อนคลายแต่ว่าฉันก็โดนขัดอีกแล้วอะอเล็กซ่ากับเคที่ลุกจากเตียงวิ่งมาหาฉันพวกเธอตะโกนดึงผมฉันแล้วก็ชวนไปเล่นด้วยหลังจากทำให้พวกเธอเงียบมือถือฉันก็ดังพ่อแท้ๆฉันโทรมาพ่อแม่ฉันหย่ากันไม่ดีและไม่ได้คุยกันอีกแล้วท่านชอบโทรมาหาฉันและฉันไม่อยากบอกแม่เรื่องนี้พ่อถามฉันว่าเป็นยังไงบ้างและฉันก็บ่นเรื่องน้องสาวให้ฟังและเล่าว่าฉันไม่มีชีวิตส่วนตัวหรือว่าเวลาว่างพอเพราะว่าพวกเธอพ่อฉันปลอบใจแล้วบอกว่าเดี๋ยวฉันก็โตเป็นผู้ใหญ่และย้ายออกมาได้แล้วจากนั้นท่านก็แนะนำในเรื่องที่ฉันไม่คาดคิดมาอยู่กับพ่อได้นะข้อเสนอน่าสนใจมากค่ะใจหนึ่งฉันก็อยากไปนะแต่ว่าอีกใจหนึ่งฉันก็กลัวว่าความสัมพันธ์กับแม่จะไม่ดีในตอนเช้าแม่กับพ่อเลี้ยงฉันกลับมาและฉันก็ไปโรงเรียนมาตินรอฉันที่ข้างห้องเรียนเขาถามฉันว่าน้องฉันเป็นยังไงบ้าง พอฉันกำลังจะตอบจู่ๆฉันก็เห็นออสตินกับเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆฉันไม่อยากให้พวกเขาเห็นฉันอยู่กับเด็กเนิร์ดนี่หรอกฉันไปหาเขาและทุกคนก็เริ่มล้อเลียนมาตินทันทีแล้วว่าเป็นเด็กเนิร์ดแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงด้วยฉันรู้สึกอึดอัดอยู่หน่อยๆแต่ก็หัวเราะไปตามน้ำหลังเลิกเรียนออสตินก็ชวนฉันไปเที่ยวอีกครั้งเขาชวนฉันไปลานสเก็ตน้ำแข็งฉันดีใจและสัญญาว่าน้องสาวฉันจะไม่มากวนแล้วแต่ว่าคุณเดาได้ไหมว่าเป็นไงอ่ะแม่กับพ่อเลี้ยงมีปัญหาเรื่องงานที่ต้องจัดการในทันทีพวกท่านก็เลยขอให้ฉันช่วยดูแลน้องๆอีกครั้งหนึ่งฉันทนไม่ไหวแล้วเดทของฉันต้อง perfect ยังไงฉันก็ไม่ยอมพลาดหรอกฉันบอกแม่ว่าจะไปลานสเก็ตและจะไม่ยกเลิกนัดหรอกเราเถียงกันอยู่นิดหน่อยแต่สุดท้ายแม่ก็ยอมท่านบอกว่าจะพาน้องสาวไปทำงานด้วยฉันเพิ่งจะสบายใจอเล็กซ่าก็เข้ามาเธอเพิ่งได้ยินที่ฉันพูดถึงลานสเก็ตและเธอก็อยากไปด้วยพอฉันไม่ยอมเธอก็ร้องไห้ทำไมถึงดื้อแบบนี้นะเอาน้องไปด้วยสักคนจะตายหรือไงอะดูลูกสิทำอะไรอเล็กซ่างอแงใหญ่และฉันก็ต้องยอมท่านี้มันสุดจะทนเลยหลังแม่กับพ่อเลี้ยงออกไปฉันก็โทรหามาตินและขอให้ดูแลอเล็กซ่ารู้ไหมคะว่าเขาไม่เอาฉันไม่อยากให้เธอมาใช้ฉันแล้วก็มาล้อเลียนหรอกนะฉันโกรธแล้วก็วางสายไปฉันไม่มีทางเลือกนอกจากหิ้วอเล็กซ่าไปด้วยออสตินขมวดคิ้วตอนเห็นเธอและฉันก็อายมากเลยพยายามกลบเกลื่อนเนียนไปฉันสัญญาว่าอเล็กซ่าจะทำตัวดีแต่เหมือนว่าเธอพยายามจะทำลายเดทฉันเลยเธอเอาแต่โวยวายแล้วก็เรียกร้องความสนใจไม่นานออสตินก็เริ่มโกรธฉันพาอเล็กซ่ามาที่ม้านั่งแล้วก็สั่งให้เธอเงียบๆฉันเบื่อนิสัยเธอเต็มทีแล้วคนที่ฉันชอบมาสนใจทั้งทีแต่ว่าน้องสาวฉันอาจจะทำลายโอกาสสานสัมพันธ์กับเขาอยู่ได้ออสตินกับฉันเริ่มเล่นสเก็ตกันและไม่นานก็ชิลแต่ว่าผ่านไปสักพักอเล็กซ่าก็เข้ามาขวางอีกเธอเข้ามาหาเราและพูดอย่างหงอยๆว่าเธอหนาวฉันไล่เธอไปและสเก็ตไปที่กลางลานเราใช้เวลาเล่นกันที่นั่นหลายชั่วโมงและออสตินก็พาฉันมาส่งที่บ้านอีกครั้งฉันเกือบใจเย็นแล้วแต่ออสตินบอกว่านี่เป็นเดทสุดท้ายแล้วอยู่กับเธอแล้วเหนื่อยเกินไปอ่ะขอโทษนะฉันรู้สึกเหมือนกับโดนอะไรฟาดหัวเลยความฝันของฉันพังทลายพอฉันเดินเข้าบ้านฉันก็ร้องไห้ออกมาอเล็กซ่าพยายามกอดฉันแต่ว่าฉันก็ผลักเธอออกไปเพราะว่าเธอเลยทุกอย่างเลยพังแบบนี้แม่กลับบ้านมาแล้วก็ได้ยินที่ฉันตวาดบอกให้ฉันใจเย็นๆแต่ฉันก็เหวี่ยงใส่ท่านและฉันบอกท่านว่าน้องเอาแต่กวนใจอยู่ได้และฉันขอไม่มีน้องดีกว่าฉันอยู่สงบสงบในบ้านนี้ไม่ได้เลยถ้ารำคาญมากนักงั้นก็ไม่ต้องอยู่แล้วดีเลยแม่หนูจะไปอยู่กับพ่อแล้วฉันเดินขึ้นห้องโยนข้าวของลงกระเป๋าเดินทางแล้วออกมาพออยู่นอกบ้านฉันก็โทรหาพ่อแล้วบอกว่าฉันจะไปที่บ้านแล้วท่านแปลกใจนิดหน่อยแต่ก็ให้มาภรรยาใหม่เปิดประตูเธอดูไม่ดีใจที่เจอฉันนักฉันเก็บของแล้วพ่อก็เรียกให้ฉันมากินข้าวเย็นบรรยากาศที่โต๊ะตึงมากและฉันไม่สบายใจเลยนั่นเป็นวันศุกร์และพ่อก็แนะนำให้เราใช้เวลาสุดสัปดาห์ด้วยกันฉันรู้สึกว่าภรรยาของท่านดูหงุดหงิดฉันด้วยเหมือนว่าพูดหรือว่าทำอะไรก็ดูขัดหูขัดตาไปหมดทำเอาเสียใจสุดๆเลยไม่ว่าฉันทำอะไรก็ต้องเจอเรื่องแบบนี้เหรอในที่สุดฉันก็รู้ตัวแล้วว่าฉันทำตัวแบบนี้กับน้องสาวเรานั่งในห้องนั่งเล่นดูทีวีด้วยกันตอนเย็นจู่ๆมือถือพ่อก็ดังตอนแรกท่านยิ้มแล้วท่านก็ขมวดคิ้ว มีอะไรเหรอคะ เพื่อนพ่อทำงานที่โรงพยาบาลเด็ก อเล็กซ่าเพิ่ง admit เข้าไป เธอป่วยหนักมาก อะไรนะ อเล็กซ่าเข้าโรงพยาบาลเหรอ ฉันจำได้ทันทีว่าเธอบอกว่าหนาวตอนอยู่ที่ลานสเก็ต นั่นเป็นเพราะว่าหนูเอง ฉันเตรียมตัวไปโรงพยาบาลและชวนพ่อให้มาด้วย เขาจะไปทำไมเขาช่วยอเล็กซ่าไม่ได้สักหน่อย พ่อมองฉันอย่างลังเลแล้วก็ยักไหล่ ฉันช็อกไปเลย นี่พ่อไม่แคร์ลูกสาวตัวเองเลยงั้นเหรอ ฉันตัดสินใจไปคนเดียว เกือบจะออกจากอพาร์ตเมนต์แล้วจู่ๆพ่อก็เรียก เขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดให้ถี่ถ้วน ชีวิตส่วนตัวของท่านเพิ่งจะดีขึ้น และคงดีกว่าถ้าฉันอยู่กับแม่ต่อ คำพูดของพ่อทำให้ฉันเจ็บมากจนน้ำตาคลอเลย ในตอนนั้นเองฉันถึงเข้าใจว่าทำไมแม่ถึงไม่อยากคุยกับพ่อ เพราะว่าพ่อไม่แคร์เรา ฉันกลับไปเก็บของแล้วไปที่โรงพยาบาล แม่ไม่คุยกับฉัน พ่อเลี้ยงบอกว่าอเล็กซ่าเป็นหวัดหนัก และยังไม่ให้ใครเข้าไปเยี่ยม ฉันอยู่ที่โถงของโรงพยาบาลตลอดคืน รู้สึกแย่มาก ในตอนเช้าอาการของอเล็กซ่าก็ดีขึ้น และแม่กับพ่อเลี้ยงก็ตัดสินใจกลับบ้าน ฉันรู้สึกผิดไม่กล้ากลับบ้านด้วย ไม่มีเงินด้วย และไม่รู้จะทำไงดี ในที่สุดฉันก็ตัดสินใจโทรหามาติน เขาอาจจะยอมให้ฉันอยู่ด้วย แน่นอนว่าคงยาก แต่ฉันก็ต้องแปลกใจที่ฉันร้องไห้โฮออกมาตอนที่คุยกับเขาในสาย ไม่นานเขาก็นั่งแท็กซี่มาหาฉันและพากลับบ้านเขา ห้องเขามีห้องนอนเหลือ พี่ของมาตินไปเรียนต่อวิทยาลัยและออกไปเมื่อปีก่อน ฉันอยู่ที่นั่นทั้งวัน มาตินก็เอาอาหารมาให้ พาใจออกห่างและปลอบใจฉัน ฉันรู้สึกผิดที่ทำไม่ดีกับแม่ น้องสาวและมาติน ไม่น่าไปว่าเขาโง่เลย วันรุ่งขึ้นฉันไปโรงพยาบาลอีกครั้ง ไข้ของอเล็กซ่าลดลงแล้ว และเธอก็ดีขึ้นเยอะเลย ฉันนั่งลงข้างเธอและขอโทษที่เอาแต่ดุด่า ทันใดนั้นฉันก็รู้สึกว่ามีคนอยู่ข้างหลัง พอหันไปก็เจอกับแม่ตัวเอง เราเงียบพักหนึ่งก่อนที่ฉันจะขอโทษท่าน เรื่องพฤติกรรมและการตัดสินใจที่จะไปอยู่กับพ่อด้วย ท่านยอมรับว่าท่านเองก็ผิดเหมือนกัน แม่จะพยายามไม่ให้ลูกดูแลน้องบ่อยๆแล้ว ส่วนเรื่องของพ่อ ลูกคุยกับพ่อได้นะ แม่ไม่โกรธหรอก เราคืนดีกันและเราก็กลับบ้าน ทุกอย่างดีขึ้น วันรุ่งขึ้นมาตินมารอฉันที่หน้าประตูโรงเรียน เขาดูลังเล เพราะว่ากลัวว่าฉันจะล้อเขาต่อหน้าทุกคนอีก ฉันจับมือของเขาแล้วก็พาเขาไปเรียนด้วยกัน แน่นอนว่าทุกคนสังเกตเห็นหมด วิกกี้อยากได้พี่เลี้ยงเด็กด้วยเหรอ น้องสาวเธอไปไหนแล้วอะมาตินเป็นแฟนฉัน น้องสาวฉันก็ต้องอยู่บ้านสิ และเย็นนี้เราจะไปเดินเล่นกัน บอกว่าทุกคนอึ้งอย่างน้อยไปเลยค่ะ ขนาดมาตินยังดูช็อกกับคำประกาศกร้าวของฉันด้วย เป็นครั้งแรกที่ออสตินพูดไม่ออก ไม่นานอเล็กซ่าก็หายดีและออกจากโรงพยาบาลได้ แม่กับฉันทำตารางกัน ทีนี้เราผลัดกันดูแลน้องสาว การใช้เวลากับพวกเธอคือความสุขค่ะ ยิ่งมาตินอยู่ด้วยยิ่งสนุก พูดถึงมาติน เราเริ่มคบกันจริงๆแล้ว เพราะว่าเขาเป็นคนดีและฉันไม่สนใจออสตินแล้ว บอกหน่อย คุณมีน้องๆไหมคะ สนิทกันหรือเปล่า